ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้มอเตอร์เราได้พันเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างบอกวิธีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายเข้าไฟนะครับ ผ่าน overload นะครับ ผ่าน overload มานะครับ ใช้ปลายของทั้งชุดในชุดนอกนะครับ มารวมกันนะครับ เป็นปลายๆนะ แล้วก็ผ่าน overload มาเข้าไฟได้เลยนะครับ สายสีฟ้านี้นะครับ ส่วนสองเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นของคอยชุดนอกชุดในนะครับ ก็จะมาเข้า1กับ2นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นขา1กับ2นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็แล้วเราก็นำ neutral มาเข้านะครับ neutral มาเข้าที่ขา1พอมาเข้าที่ขา1เสร็จ เราก็จะได้ทิศทางการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ พอถ้าตามเข็มนาฬิกาหมุนไม่ถูกทางนะครับ ให้เราย้ายนะครับ ย้าย neutral มาที่ขา2นะครับ ขา2นะ1กับ2นะครับ ตามวงจรนี้นะครับ ให้ดูวงจรก่อนนะครับ เราย้ายมาที่ขา2ก็จะได้ทิศทางการหมุนเป็นการหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็ม ถ้าหมุนทวนเข็มหมุนถูกทางก็ถือว่าต่ออย่างนี้ใช้ได้นะครับ ก็เอา neutral มาใส่สีดำเนาะส่วนสีน้ำตาลก็เป็นสตาร์ทนะครับ ก็จะกลายเป็นสตาร์ทนะครับ ตัวสีดำกับ neutral นี้ก็จะกลายเป็น run นะครับ ส่วนถ้าตอนแรกมันถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น run นะครับ สีน้ำตาลก็จะกลายเป็น run นะครับ ส่วนสีดำจะกลายเป็นสตาร์ทนะครับ นี่คือวงจรนะครับ ส่วนนี้คือรอบพันนะครับ รอบพันดังนั้น ตัวเนี้ยเขาสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่เราต่อตรงขา capacitor นี้นี่เองนะครับครับผมคลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับวงจรนะสำหรับใครที่อยากพันมอเตอร์ตัวนี้นะครับ รอบก็บอกแล้วนะครับ รอบบอกเบอร์ลวดบอกนะครับ วิธีพันวิธีลงทำคลิปไว้ให้หมดนะครับ มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ มีทั้งคลิปเต็มนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ